หลังจากเกิดเหตุวันนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้น 28 กันยายน ทหารไทยเรานะฮะ เดินทางเข้าไปที่พื้นที่ช่องอานม้าทันทีนะครับ จุดที่ว่ามีการวางกำลังร่วมอะไรนะครับ เพื่อจะไปถามทหารกัมพูชา ว่ายิงทำไม ยิงทำไมนะฮะ แต่ฝั่งกัมพูชาก็เหมือนเดิมฮะ ตอบไม่ตรงคำถาม อ้างแบบข้างๆคูๆ
ก็ถาม4ตอบ8ถามหินตอบแดดอะค่ะ
นี่ฮะ ล่าสุดเราได้คลิปอีกมุมหนึ่งนะครับจากทหารไทยที่อยู่หน้าแนวนะฮะ ตอนที่ทหารกัมพูชาเนี่ยที่เราเข้าไปถามนะฮะเรื่องว่ามายิงทำไมนะครับในวันนั้นนะยิงมาทำไมนะครับ แต่ฝั่งกัมพูชาก็ปฏิเสธบอกไม่รู้ไม่รู้ยิงจากฝั่งไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้ลองดูนะฮะ
ท่านมะนาวก็บอกผมได้
เสียงยิงจากฝั่งนี้
มะนาวอยู่ท่านมะนาวอยู่เนิน ตะวันออก ตะวันตกจากเนิน677นี่ ผมได้ยิงการใช้ระเบิดเหมือนกัน นะทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการครับ
ไม่รู้ยิงจากฝั่งไหนแต่ ระเบิดมันแตกอยู่ฝั่งผมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาไปทำแบบมือใหม่ไม่ดีนะขอกลับมาขอให้ลูกน้องกลับ คุณนะช่วยบอกด้วยครับ เรามาทำงานแต่พื้นที่รอบๆอยู่สำนักตะอมเท่านั้นไม่ต้องขยายพื้นที่เดินไปนู่นไปนี้
เป็นไปไม่ได้นะพวกผมจะยิงใส่จุดตรวจบังเกอร์ของพวกผมเองทำไม
จุดไหน ยิงจุดไหน
นู่นยิงไปเนินนู่น
ไม่
ยิงจากนี่ ผู้พันคุมนี้ไหม
អត់ទេខុំនេះ មិនកាន់
ผมเหมือนกันแต่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ยิงเลย
អត់ហ៊ានទេ
ไม่ได้ยิงเลยถ้ายิงก็ต้องผู้พัน
បី ឡើងប្រុចភ្លាម មកលើហើយទុកចិត្ត លើបង អត់ទេ ទាហាន បងអត់បាញ់ដៃ ខាតដល់បាញ់ ត្រូវហើយ
ครับ ก็ต้อง เอาคนที่ยิงนี่ ทำ ตามวิธีของฟังครับนะแต่ไม่ได้ยิงเลยเนี่ยเนิน
វាយខ្នោះ គ្រឹបលើហ្នឹង
677ก็ไม่ได้ยิงนะที่ผมในใจผมก็
ណាបងគ្នាអត់មានទេ
ให้คำสัญญากับ
ไม่ใช่คนที่ขึ้นมาทีหลังแล้วยิงไปเหรอ
กอง ไม่ใช่ครับ
អត់មានទេ
คือ ฝั่งของไทยก็ที่เราทำ ลูกศรไว้นะฮะทหารไทยนะครับ
ค่ะสีเขียว
ชุดเขียวกับชุดดำ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมส่งมา
ว่า
คนนี้อีกแล้วเหรอจำหน้าได้หมวกดำอ่ะ
ก็คนที่มาป่วนตอนที่เราพาคณะ IoT มานั่นแหละ
วีรบุรุษขี้เมาอ่ะที่ปะทะกับ ผู้กองอะตอมอ่ะ
นี่แล้วก็มีทหารไทยก็ไปกันเอาไว้อะแล้วผู้กองอะตอมก็ไปชี้มือไล่ไปอ่ะ นี่คนเดียวกันนั่นแหละฮะ
แหม่
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกทหารกัมพูชาคนนี้ว่าแก้วขี้เมา
อ๋อก็โดนแถลงออกมาเนี่ยว่าจากวีรบุรุษสู่ขี้เมาข้ามคืนเลยอ่ะ
ทีแรกกัมพูชายกเป็นวีรบุรุษเลย
อืม
ตอนหลังบอกอ๋อเขาวันนั้นเมา
ฝากขอโทษด้วยนะพอดีเมา
ส่วนในคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ทหารไทยขึ้นไป28กันยายนนะฮะเพื่อจะไปถามว่าเอ๊ะวันนั้นคุณยิงทำไม27กันยา
ว้าว ค่ะ
คำพูดเนี่ย ถ้าฝั่งของไทยจะเป็นตัวหนังสือสีขาวใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ฝั่งเวลากัมพูชาพูดจะเป็นตัวหนังสือสีเหลือง
จะเป็นสีเหลือง
ก็บอกไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงนี่เห็นไหม
ไม่ได้ยิงเลยไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเหมือนท่องมาแล้วล่ะว่าตอบอันนี้
แต่แก้ว เนี่ยแต่แก้วขี้เมาด้วยเนี่ย
อืมแก้วถามบอกฝั่งไหนจุดไหนยิงจุดตรงไหนเหรอ
สุด เราก็พอฝั่งกัมพูชาก็เนี่ยฮะอ้างข้างๆคูๆพยายาม เลี่ยงนู้นเลี่ยงนี้เนี่ยทหารไทยก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณตอบไม่ชัดเจนเนี่ย
เออ
พวกผมไม่ยอมนะ แล้วผมไม่ลงด้วยไม่กลับด้วย
เออ เออเอาสิอ่ะ เจอคนจริงหน่อย
สุดท้ายเนี่ยหาทางออกไม่ได้ก็เลยอ้างไปนู่นเลยบอกเดี๋ยวจะประสานงานไปยังผู้เกี่ยวข้องให้
ใครอ่ะ <laughs> ใครอ่ะผู้เกี่ยวห้องอ่ะ
ลองฟังดูนะฮะ
มาเจริญลานไอเจริญข้างมา
ពី ក្រម
อำเภอจำกระสาน
ទៅ គឺត្រឡប់ទៅវិញ
ก็กลับไปแล้วครับ
ថតបានឡើង ទី
ไม่ได้ขึ้นมาเลย มีของมือเนื้อกับผู้พัน
พันไหนนะอยู่ข้างล่าง
ครับ
ของพันไหนนะอยู่ข้างล่าง
446
446เขาเข้า446ไหม
เรียก
โอ้ អាចណែខ្លាចមុនត្រឹមនោះគឺទៅវិញ
บุญ นานอาจอยู่นู่นแล้วก็มาถึงทำงานแล้วก็เข้าไปกลับไปอย่างนี้นะ
ព្រោះយើងអត់ ដឹងវាមកដល់ តាណា តែ គេមកដល់ នេះវាត្រឡប់ទៅវិញ
อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
បាទ อยู่ตรง ข้างล่างเนี่ย អត់ដឹង
ไม่รู้
ព្រោះគេ អ្នកធំ គេប្រាប់យើង
ผู้พันก็ไม่รู้ เพราะเป็นผู้บัญชาการ
យើងដឹង ទៅប៉ុណ្ណេះ
ลำดับใหญ่ๆใครก็ไม่บอกให้ พวกผมเนี่ยไปดูก่อนเลยนะนี่เป็นสิทธิ์ของ
ถ้าไม่ชัดเจนพวกผมก็ยังจะไม่ลงอ่ะถ้าผู้พันไม่ประสาน
ก็ถ้า គាត់បើមិនតំណងទៅដែលថាឃើញមកច្រើនឡានអីច្រើននៅខាងក្រោមនោះគឺគាត់ចេញទៅដល់
អូចុះបើយើងអត់ដឹងទៅលើស៊ូទៅគេសិន
គាត់ថាចង់ឲ្យអ៊ំនេះទាក់ទងទៅខាងក្រោមថាមានខាងគណៈប្រតិភូគេមកអត់ឬអាចមកដល់លើនេះអត់ថាគេមកដល់លើនេះអត់ឬគេនៅត្រឹមនោះ ដើម្បីឲ្យគាត់ដឹង គាត់ទៅវិញ ណា
នោះ ចាំខ្ញុំ សួរណា
ผู้พันจับประสานให้ว่าเป็นยังไงนะ
វ៉ាដឹងដឹង
หัวเราะกบเกลื่อนพี่อุ๋ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยเออเดี๋ยวผู้พันประสานให้
ก็กลับไปแล้ว
อืม
ថតបានឡើង
ผู้พันไหนเนี่ย
แต่คลิปนี้สีตัวหนังสือก็จะไม่เหมือนกันนะก็
ขึ้นมาเลย ของเรือ
ค่ะ
พันไหนนะอยู่ข้างล่าง
ครับ
แต่ของคนไทยเนี่ยสีเขียว
446
คลิปนี้นะ
เขาเข้า 446ไหม
นี่ นี่ฮะทหารกัมพูชาคนนี้ก็อย่างที่บอกแล้วฮะ
អាចណែ
ชาวบ้านแถวนั้นเรียกตาแก้วขี้เมา
อาจอยู่
ค่ะ
เคยมาป่วนเราเมื่อ 19 สิงหาคมวันที่กองทัพไทยพาคณะ IoT ลงพื้นที่ช่องอานม้า
ព្រោះ យើងអត់ ដឹងវាមកដល់ តាណា តែ គេមកដល់ នេះវាត្រឡប់ ទៅវិញ
แล้วก็โดนทหารไทยนะฮะแล้วก็ผู้กองอะตอมด้วยนะฮะทหารหญิงของไทยที่ชี้นิ้วไล่จนต้องถอยกลับไปนะครับ นี่ขนาดมีคลิปเห็นว่าแหมกัมพูชาเองก็ โพสต์เองยิงเองใช่ไหม ถึงวันไปถามก็เนี่ยฮะ เอาละ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เราได้คลิปเพิ่มเติมมาจากทหารไทยที่วันนั้น
ค่ะ
ไปถามทหารกัมพูชาว่าคุณยิงทำไม
เอาพาไปอัปเดตถนนกันนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าช่วงก่อนหน้าที่จะมีการยิงยั่วยุวันเสาร์เนี่ยทางฝั่งเราเองเนี่ยก็เร่งทำการซ่อมแซมแล้วก็สร้างถนนเนาะ
ครับ
ในจุดต่างๆเพื่อที่จะให้สะดวกกับการขนส่งเสบียงให้กับทหารที่เขาต้องไปประจำฐานหรือว่าต้องมีการไปผลัดเวรกันนะคะ วันนี้พาไปดูถนนนักรบไทยหรือว่าถนนขึ้นภูมะเขือค่ะชื่อถนนเส้นนี้เนี่ยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดตั้งให้เองเลยนะคะ
ครับจากบุรีรัมย์ครับวันนี้กับวันทำงานของเรานะครับกลับมากับพี่บองครับ
บอกว่าตั้งใจตั้งชื่อนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ทหาร
เราจะพาไปดูเส้นทาง
และคนไทยทุกคนที่รบในหน้าที่ของตัวเอง
ขึ้นภูมะเขือครับสวยๆครับไปดูเลย
ล่าสุดมีคลิปทหารแนวหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นสำรวจทางขึ้นภูมะเขือบนถนนคอนกรีต
ถนนสวย
อีกนิดนึงจะเสร็จแล้วค่ะ
อำนวยความสะดวกในการทำงานของเราครับสุดยอดครับ สวัสดีครับจากบุรีรัมย์ครับวันนี้กับวันทำงานของเรานะครับกลับมากับพี่บองครับนี่ครับ
ครับผม
เราจะพาไปดูเส้นทางนะครับขึ้นภูมะเขือครับสวยๆครับไปดูเลยครับ
ครับไปเลยครับนี
นี่ค่รับเส้นทางสวยไหมครับนี่ครับสุดยอดเลยครับ
ไปเลยครับ
ถนนสวยๆอำนวยความสะดวกในการทำงานของเราครับสุดยอดครับ โอเคครับ
กดเลยหกเลขหกกดเลยหก กดเลขหก
นี่ค่ะเป็นยังไงใกล้เสร็จแล้วทหารสวยๆนี่จ่าปูเอ้ย
จากบุรีรัมย์ครับวันนี้กับวันทำงานของเรานะครับกลับมากับพี่บองครับ
ทหารเราแต่ละคนชื่อเขาเฟี้ยวกันทุกคนเลยนะพี่
ผมเราจะพาไปดูเส้นทางนะครับขึ้นภูมะเขือครับ
อืม
จ่าปูเรดิโออย่างเงี้ย
สวยๆครับไปดูเลยครับ
นี่นะคะนี่เห็นไหมถนน
อืม
นี่ครับสุดยอดเลยครับ
นักรบอ๋อ พลเอกสุวิทย์หนุนภักดีมาเขียนเองเลยนี่
ถนนสวย
ครับ
จำได้ไหมท่านมาเขียนด้วยลายมือเลยอ่ะ
อำนวยความสะดวกในการทำงานของเราครับสุดยอดครับ
อืม
ทางขึ้นภูมะเขือของไทยที่ศรีสะเกษอาจจะต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นถนน
โอเคครับ
AI อีกถนนจริงนะจ๊ะถนนคอนกรีตที่คนไทยเขาร่วมแรงร่วมใจกันปรับปรุงให้จาก
สวัสดีครับจากบุรีรัมย์ครับวันนี้กับวันทำงานของเรานะครับกลับมากับพี่บองครับ
ถนนลูกรังที่เดินยากๆกลายเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กระยะทางกว่า1 กิโลเมตร
ครับผมเราจะพาไปดูเส้นทางนะครับขึ้นภูมะเขือครับสวยๆครับไปดูเลยครับ
อำนวยความสะดวกในการขึ้นสู่ยอดภูมะเขือค่ะ และก่อนหน้านี้ถ้าจำได้อะ
สุดยอด
ถนนนี้ก็ถนนพระธรรมเหมือนกันนะ
อืม
มีหลวงพ่อเยื้อนหรือว่าพระธรรมวชิรยานโกศลร่วมกับลูกศิษย์และชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือสร้างราวกันตกเทคอนกรีตสร้างถนนสร้างกำแพงศาลาอเนกประสงค์
สวัสดีครับจากบุรีรัมย์ครับวันนี้กับวันทำงานของเรานะครับกลับมากับพี่บองครับ
แล้วก็สร้างที่พักให้กับทหารบนภูมะเขือด้วย ก็เป็นการระดมน้ำใจจากวัดเขาศาลาที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อให้ทหารแนวหน้าในการรักษาอธิปไตยของไทยอย่างเต็มที่นะคะ
เราจะพาไปดูเส้นทางนะครับขึ้นภูมะเขือครับสวยๆครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ
นี่เห็นไหมถนนพระธรรม
ถนนสวยๆอำนวยความสะดวก
ล่าสุดวันนี้มีรายงานว่ากองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคที่ 5 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
กลับมากับพี่บองครับ
53 เร่งก่อสร้างถนนขึ้นสู่ยอดภูมะเขือที่อำเภอกันทรลักษ์ตามแผนงานที่วางเอาไว้เพื่อรองรับการปฏิบัติทางทหารควบคู่กับการอำนวยประโยชน์ให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยแล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในพื้นที่ชายแดนด้วยนะคะ
เราจะพาไปดูเส้นทาง ขึ้นภูมะเขือครับสวยๆครับ สุดยอดเลยครับ
รายงานเนี่ยบอกว่าปัจจุบันการก่อสร้างก้าวหน้าไปกว่า70%แล้วบางช่วงเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วค่ะแม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้การถมและบดอัดลูกรังต้องชะลอลงไปเพื่อรักษามาตรฐานและคุณภาพแต่กองทัพภาคที่ 2 ก็ยังคงเดินหน้าโครงการตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้นะคะแล้วก็เร่งรัดการดำเนินการทันทีเมื่อสภาพอากาศเอื้ออำนวย นอกจากนี้กองทัพภาคที่ 2 ก็ยังได้มีการจัดประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบูรณาการแผนพัฒนาเส้นทางอย่างรอบด้านจัดกำลังพลที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้าดำเนินการในจุดสำคัญเพื่อให้ถนนนั้นแข็งแรงมั่นคงแล้วก็รองรับการใช้งานได้ทั้งในภารกิจทางทหารและประโยชน์สาธารณะของประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้1ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะใครประสงค์จะสนับสนุนการก่อสร้างปรับปรุงเส้นทางหรือการพัฒนาด้านอื่นๆในพื้นที่ชายแดนกองทัพภาคที่ 2 ขอความร่วมมือให้ประสานงานผ่านสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 2 เพื่อให้การดำเนินการเป็นระบบลดข้อจำกัดและป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในภาพรวมนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าที่บอกว่าใครที่ประสงค์จะสนับสนุนการก่อสร้างในที่นี้ไม่ใช่ว่ามาเรียกรายเงินประชาชนนะแต่มันมีคนหลายคนมากที่เขาอยากจะมีส่วนร่วมในการก่อสร้างถนนซึ่งทหารก็ยินดีรับน้ำใจไว้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะสนับสนุนอะไรในมุมไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ให้ติดต่อผ่านสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่เขตกองทัพภาคที่2นะคะมันจะได้ไปรวมจุดเดียวแล้วมันจะได้ไม่ต้องแบบว่า ซับซ้อนวุ่นวาย
ครับ
กองทัพภาคที่2ขอยืนยันเจตนารมณ์ที่จะเดินหน้าโครงการนี้ให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดพร้อมทั้งรักษามาตรฐานการก่อสร้างเพื่อสร้างถนนที่มั่นคงแข็งแรงรองรับทั้งภารกิจด้านความมั่นคงและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนนะคะ และกองทัพภาคที่2ก็จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและจริงใจเพื่อให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าทุกก้าวของการพัฒนาคือการสร้างความมั่นคงควบคู่ไปกับความผาสุกของทุกคนในพื้นที่ นี่คือรายงานอย่างเป็นทางการ
ครับ
คือทหารได้แบบไหนเราได้ฟังแบบนั้นเลยนะ
อืม
ไปดู Facebook กองทุนหทัยทิพย์กันหน่อยค่ะเขาโพสต์ข้อความเขียนบอกว่า รายงานยอดเงินบริจาครวมล่าสุดณวันที่ 29 กันยายน 2568 มียอดเงินบริจาคสมทบกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์รวมอยู่ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
100,365,552.21 บาทค่ะ
อันนี้คือเพื่อร่วมกันสมทบทุนในการสร้างรั้วชายแดน
ถูกต้องค่ะ
สร้างกำแพงที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ค่ะซึ่งทางคณะกรรมการบริหารกองทุนหทัยทิพย์ขอขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องประชาชนทุกคน
ครับ
ที่ร่วมสมทบทุนเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนในพื้นที่ชายแดน
อืม
กองทุนหทัยทิพย์ยังคงเปิดรับการบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเพื่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของประชาชนผ่านช่องทางการบริจาคโดยข้อมูลการบริจาคจะถูกส่งไปยังกรมสรรพากรอัตโนมัติในนามเจ้าของบัญชีเท่านั้นนะคะ
ก็เข้าระบบสรรพากรอย่างถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็สบายใจได้
ใช่จะไม่มีการถูกดึงออกไปแบบ
ครับ
มีการดึงใต้โต๊ะมีการไม่มีนะคะก็เข้าตรงเลยที่สรรพากรทุกตัวเลข
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะคงบริหารเรื่องของเงินในการไปสร้างรั้วตามแนวชายแดนตามหน่วยงานรับผิดชอบต่างๆต่อไป
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบที่เนินเขาแห่งหนึ่งนะครับชายแดนไทยกัมพูชา ไปดูร่องรอยความเสียหายจากคมกระสุนแล้วก็อาวุธสงครามของทหารกัมพูชา ตอนที่ยิงปะทะกันช่วง 24-25 กรกฎาคมนะครับ จากการตรวจสอบไปเจอรอยกระสุนหลายสิบรูนะฮะที่ศาลานะครับซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเนินดังกล่าว ก็บ่งบอกได้ถึงความรุนแรงของอาวุธของกัมพูชาที่ยิงเข้าใส่ฝ่ายไทย โอ้โหดูสิฮะ ยังมีต้นไม้ขาดไปครึ่งต้นนะฮะจากแรงปะทะที่มาจากลูกจรวด BM21 ของฝั่งกัมพูชา นี่คุณเคี่ยววิมลวรรณนะฮะลงพื้นที่ไปดูนะครับ ทางขึ้นเนินดังกล่าวเนี่ยทีมข่าวก็ไปเจอวัตถุระเบิดของกัมพูชาตกอยู่ด้วยนะครับ ระเบิดยังไม่ทำงานนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่ไว้แล้วนะครับติดประกาศห้ามเข้าพื้นที่ไปแล้วนะฮะเป็นพื้นที่อันตราย คาดว่าคงเจออีกหลายจุดแล้วครับ ขณะเดียวกันยังพบเครื่องปั่นไฟของทหารที่เสียหาย ซึ่งวันนี้ก็ได้นำลงมาซ่อมแซมนะครับแล้วก็นำเครื่องใหม่เนี่ยไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับถนนทางขึ้นเนินดังกล่าวเนี่ย ยังคงมีการทำถนนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อใช้สัญจรและก็สนับสนุนกำลังพลนะครับ เดี๋ยวติดตามจากคุณเคี้ยววิมลวรรณหน่อยนะฮะที่ลงพื้นที่ไป
ตอนนี้กำลังทำการซ่อมแซมแล้วก็สร้างถนนบางส่วนขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าถนนที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในการสัญจรหรือว่าเคลื่อนหรือว่าการเดินทางไปมา เพราะฉะนั้นแล้วค่อนข้างที่จะต้องมีการเข้ามาซ่อมแซมในหลาย ๆ จุดด้วยกันค่ะ
จากนั้นเราก็ไป สำรวจบังเกอร์ของทหารนะครับ พบว่ามีความมั่นคงแข็งแรงเลยนะฮะส่วนเรื่องอาหารการกินวันนี้ ทหารในพื้นที่ก็มีเมนูเรียบร้อยนะฮะ ต้มเครื่องในวัวผัดหน่อไม้ใส่ไก่ข้าวเหนียว น้ำพริกปลาร้านะฮะเพราะฉะนั้น ก็ยืนยันได้ว่าเสบียงของทหารในพื้นที่แนวหน้า ไม่ได้ขาดแคลนนะครับ
ทีนี้ถ้าไปดูสถานการณ์ที่พื้นที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วในวันนี้ค่ะ ทหารกัมพูชามาเพิ่มพี่อุ๋ย มีทหารกัมพูชาเพิ่มจำนวนขึ้นเท่าตัวเลยนะคะ
มาอีกแล้วเหรอ
มาอยู่ตามแนวชายแดนค่ะ
วันละ10 ตุลาจะถอนกันไหมเนี่ยจะไปไหมเนี่ย
นี่ไงคะให้ถอนกลับเติมอันนี้งงจริงๆนะ เมื่อเช้าค่ะฝ่ายความมั่นคงไทยเขาเอาโดรนขึ้นบินสำรวจตรงเพิงพักบ้านจกเจยที่อยู่ตรงข้ามบ้านหนองจานใช่ไหมคะ
ครับ
เห็นทหารกัมพูชาเข้ามาประจำจุดเพิ่มขึ้นเท่าตัวแต่เดิมเนี่ยจะมีประมาณ 10-20 คนอ่ะพี่อุ๋ยลองดูเมื่อเช้ามี 30-40 คนน่ะ ทหารไทยก็เลยต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดค่ะแต่พอตกเย็นก็ถอนกำลังออกไปนะเหลือ10 คนเท่าเดิม อันนี้คือตรงพื้นที่บ้านหนองจานนะคะขยับไปไม่กี่กิโลเมตรที่บ้านหนองย่าแก้วนะคะ จริงๆหนองย่าแก้วและหนองจานเนี่ยก็มักจะมีชาวกัมพูชามารวมตัวกันอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
แต่วันนี้ไม่มีนะมีแต่ทหารนะ ด้านหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 กองกำลังบูรพาวันนี้จัดกำลังพลเข้าคุมเข้มพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศนะคะเพราะเขาจะไปรังวัดแปลงที่ดินหลักเขตที่ 46-47 ค่ะ คือทุกคนก็ค่อนข้างเร่งรีบทำงานแหละ ก็ทำให้เสร็จไวๆเพื่อป้องกัน
อืม
การอันตรายหรืออะไรที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็สามารถรังวัดที่ดินให้กับชาวบ้านและปักหมุดที่ดินลงพื้นดินได้สำเร็จ นี่ถือแบกหมุดไปด้วยเห็นไหมหมุดอันเบอร์เรอเลยนะ แล้วก็เดินกลับกันมานะคะ แหล่งข่าวจากกองกำลังบูรพาย้ำด้วยนะคะว่าการปฏิบัติการแบบนี้เราจะทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงให้ความสำคัญกับสิทธิ์ของราษฎรในขณะเดียวกันก็จะได้เป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดข้อพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
อืม
ก็วัดกันให้เห็นจะๆไปเลยว่าตรงนี้ของฉัน
ครับ
แล้วก็ปักหลักปักหมุดลงไปเลยนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราไปดูเรื่องของทุ่นระเบิดและเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
ช่วงนี้เงียบไปก็ใจชื้นได้หน่อยเนาะแปลว่าจะต้องไม่มีทหารไทยที่มานั่งขาขาดกันอีกนะคะ
อา ครับ
พันเอกศิวะหว่างอากาศโฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า TMAC ค่ะออกมาเปิดเผยถึงการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการเก็บกู้และกวาดล้างสนับสนุนกองทัพภาคที่ 2 ในพื้นที่ภูมะเขือช่องอานม้าแล้วก็ช่องบกหลังประกาศหยุดยิงนะคะ ตั้งแต่ 10 สิงหาคมถึง 21 กันยายนเนี่ย TMAC สามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้ 2,879 รายการนะคะ
อื้อฮือ
อีกนิดเดียวก็ 3,000 แล้วนะคะ เท่ากับว่านะตอนนี้เราสามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนได้ทั้งสิ้นเนี่ย 236,531 ตารางเมตร นอกจากภารกิจเก็บกู้แล้วเนี่ยนะคะทางศูนย์เองก็ยังมีการแจ้งเตือนและให้ความรู้อันตรายเกี่ยวกับทุ่นระเบิดให้หน่วยทหารในพื้นที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยจะได้ทราบถึงอันตรายจากทุ่นระเบิดที่อาจจะตกค้างอยู่ในพื้นที่ลาดตระเวนหรือว่าที่พักอาศัยหรือพื้นที่ทำกินค่ะ ส่วนขณะเดียวกันหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีเขาก็เร่งทำถนนเลียบแนวชายแดนเป็นการเร่งด่วนนะคะระยะทาง 15 กิโลเมตรจะได้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อป้องกันการละเมิดอธิปไตยและดำเนินการแก้ไขลักษณะภูมิประเทศตัวยูให้กลับสู่สภาพเดิมค่ะ
อืม
ปัจจุบันตัดถนนผ่านไปได้แล้ว 85% ที่ล่าช้าก็เพราะว่าฝนตกหนักในพื้นที่ก็เลยทำให้การปฏิบัติพื้นที่เนี่ย เป็นไปด้วยความยากลำบากมีอุปสรรคนะคะ ซึ่งระหว่างการจัดสร้างถนนส่งช่างเข้าเคลียร์พื้นที่ตลอดแนวก็ไปเจอวัตถุระเบิดและทุ่นระเบิดเพียบเลยเหมือนกัน
ครับ
ไปเจอส่วนหางของลูกระเบิดยิงจากปืนเล็กยาว AK47 Type 67 1 หาง กระสุนปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขนาด 75 มม 58 นัด
อื้อฮือ
ทุ่นสังหารบุคคลแบบกระโดดระเบิด Type 69 9 ทุ่น ลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาด120 มม. 1 นัด ทุ่นระเบิดดักรถถังระเบิดอยู่กับที่ Type 59 1 ทุ่น ลูกยิงปืนคอขนาด81 มม. 4 ลูกดินส่งจรวด PG 2 สภาพเก่า5 แท่งค่ะ นี่ตลอดทางถนนนะ อะ